ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันหน้าต่างบ้านนี้จะมีพี่ทองสี่พันกับพี่ทองดำค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกค่ะ ฝนตกโคมพันไส้แอ้วไส้อ้อย แล้วใหม่ๆพอดีเลยค่ะพี่น้อง น่าจะชุ่มฉ่ำ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ น่ารักสุดๆเลยค่ะ บรรยากาศนู้นถ้ามองไป ลอดหน้าต่างไปทางโน้นนะคะไกลๆอะค่ะ ก็จะเป็นภูเขาค่ะภูแลนคา แต่ถ่ายไม่ค่อยได้ค่ะติดตัวบ้านคน ติดบ้านเพื่อนบ้าน แต่ว่ามองดูนะคะ จะเห็นภูแลนคา สวยๆเลยค่ะทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะชัยภูมิ ชัยภูมิแปลว่าทำเลดีค่ะ ทำเลดี ชัยภูมิดี ที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ จังหวัดชัยภูมิ กุมพันอยู่จังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะเด้อ บางท่านบอกว่ากุมพันพูดเหมือนคนชัยภูมิเลย ก็ กุมพันเป็นคนชัยภูมินั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็เลยพูดแบบนี้ค่ะ พูดเป็นเสียงจตวาค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเสียงเหน่อๆประมาณนั้นค่ะ คนชัยภูมิค่ะพี่น้อง คนชัยภูมิ แต่คุมพันก็ขออนุญาตนะคะ พูดสองภาษาเป็นภาษาไทยกับภาษาไทยกับภาษาถิ่น ภาษาไทยก็เพื่อส่งเสริมความเป็นไทยรักความเป็นไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ภาษาถิ่นก็รักถิ่นแผ่นดินเกิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพราะว่า FC บางท่านก็บอกให้ครูคำพันธ์พูดภาษาถิ่น จะได้เป็นกันเองมีความสุขอบอุ่น กุมพันธ์จัดให้ตามคำขอเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จัดให้ตามคำขอเลยค่ะ ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาถิ่น สองภาษาค่ะ ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม มาติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องกุมพันตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง กุมพันก็ซาบซึ้งมากเลยค่ะ ที่ท่านได้เข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นคลิปน้องแมวคลิปแคบหมู หมูแดดเดียวทำไร่ทำนาทำสวน พาคุณพ่อไปหาหมอดูแลคุณพ่อคุณแม่ ทำกับข้าวกับปลาให้คุณพ่อคุณแม่ ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ ความเมตตากรุณาต่อสัตว์คลิปน้องแมวอะไรต่างๆเลยค่ะ กุมพันก็จะบูรณาการผสมผสานค่ะพี่น้อง รวมถึงการคลอง ตนในเรื่องของความมีคุณธรรม จริยธรรม คุณงามความดีค่ะพี่น้อง กตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเลี้ยงเอามาตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่ ครูพันธ์ก็เจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ ก็เพราะว่าดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาของเรา ดูแลท่านให้ท่านมีความสุข เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ ทุกอย่างก็คือคุณพ่อคุณแม่ เป็นต้นแบบที่ดีให้กับลูกๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน คุณงามความดีอะไรต่างๆนะคะ ก็ได้ต้นแบบมาจากคุณพ่อคุณแม่ ก็ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ คุณพ่องามชมชื่น คุณแม่แช่มชมชื่น แล้วก็คุณสามีค่ะ คุณสำริดตุลากัน ที่ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูครูพันธ์มาตลอด พี่สาวน้องสาวพี่เขยค่ะพี่น้องญาติพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกัน ส่งผลให้ครูพันธ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญด้วยค่ะเด้อ เชี่ยวชาญเชิงประจักษ์ว13 ผลงานรางวัลระดับชาติ 3 รางวัลตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 ค่ะ ดำรงตำแหน่งครูเชี่ยวชาญ สาขาภาษาไทยเป็นเวลา 9 ปีค่ะพี่น้อง จนถึงวัยเกษียณวันเกษียณ เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ครูพันธ์ก็มาอยู่บ้านดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอดูแลท่าน ทำคุณงามความดีแล้วก็ทำงานในระบบค่ะพี่น้อง ช่วยเหลือส่งเสริมงานของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาก็ถือว่า ครูพันธ์ได้รับโอกาสจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ที่ให้ครูพันธ์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ อบรม ให้ความรู้ครู ในโมดูลที่ 5 นะคะ การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ครูพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้งประเทศนะคะ ที่สอนโดยเฉพาะที่สอนป.1 ก็ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสอนมีจิตวิญญาณในความเป็นครู อุทิศทุ่มเทเสียสละนะเพื่อเด็กมีจรรยาบรรณวิชาชีพครู สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันคลิปการสอนย้อนหลังของครูพันธุ์ตุลากันนะคะ การพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้โดยเฉพาะชั้นป.1 จะมีเพลงภาษาไทยที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาเองนะคะ ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ค่ะ อยู่ใน ช่องยูครูพันธ์นะคะ คลิปการสอนการท่องบทอาขยานต่างๆ อยู่ในคลิปช่องครูพันธ์ค่ะ สามารถที่จะไปเปิดดูย้อนหลังได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ